สมมุติว่าเราอยากจะหาค่าของ i ยกกำลังเลขเยอะๆ เราทำอย่างไร ก็ต้องบอกว่าเราหยิบ concept นี้มา i กำลัง1ได้ i i กำลัง2 square root ลบ1ยกกำลัง2ก็ได้ลบ1 i กำลัง3ลบ1คูณด้วย i ก็ลบ i i กำลัง4คือ i กำลัง2คูณกันลบ1คูณด้วยลบ1ก็ได้1 i กำลัง5 1คูณด้วย i ก็ i เราจะสังเกตว่ามันจะซ้ำทุก4ตัว พอซ้ำทุก4ตัวปุ๊บ เวลาเราทำโจทย์ เราก็จะเอาเลขชี้กำลังเนี่ยครับ หารด้วย4ครับ121หารด้วย4ครับ4ได้30เศษ1ครับเศษ1ตอบตัวแรกเศษ1ตอบตัวแรกคำตอบข้อนี้ก็คือ i ได้เลยนะครับตอบ i ได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าหนูได้หารออกมาแล้วเหลือเศษ2ก็ตอบลบ1หารแล้วเหลือเศษ3ตอบลบ i หารแล้วเหลือเศษ4ไม่มีก็คือหารแล้วลงตัวก็ตอบ1อันนี้ก็ต้องฝึกให้เป็นนะครับยังไงม.5 ก็ต้องใช้เรื่องนี้แน่นอนครับ